เอาแล้วสวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาอยู่กันใน Roblox อีกแล้วนะครับ แล้วตอนนี้ผมก็ทำอะไรกับรถไฟก็ไม่รู้ในรางตาย เอ้ย เดี๋ยวขับไปข้างหน้าแป๊บแป๊บมีหมาป่าอยู่สามตัวในถุง แต่อันนี้เก็บซอมบี้มาเกือบ 10แล้ว ดูเหมือนว่าตรงนั้นมีหมู่บ้านนะ เดี๋ยวขอคืนหมาป่าใช่ไหม นั่นไง คืนหมาป่า ต้องรีบเข้าไปแล้ว เสียงหมาป่า ผมคิดว่าผมไม่ต้องตีมันหรอก เพราะว่าอะไรรู้ไหม ผมเคยตีมันแล้วแล้วผมก็ตายเพราะว่าผมเล่นคนเดียว รอให้มันตอนเช้ามันดีกว่า แล้วดูเพลงสิ ตีแบบนี้ดีกว่า ปกติหมาป่าตายแบบนั้นเหรอ ถ้าผมพูดคำหยาบอีกแล้วทุกคน วันนี้ผมเสียงดีขึ้นเหรอ พี่คะ เออไม่ใช่ไม่ใช่ ลองเสียงแหลมก่อน <coughs> ลองเสียงแหลม โอพีนินจาโอเค ตอนนี้ผมกลับมาเสียงดีขึ้น ปกติมันไม่เคยตายแบบนี้นะ แล้วมันตายแบบนี้ได้ไง เอ้ย เออ ลืมไปว่าเต็มแล้วกระเป๋า อันเนี้ยแหละ เฮ้ย เอาออกมาใหม่ ที่จริงผมทำเล่นนะเนี่ย ไม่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  นี่ผมจะทำซอมบี้นั่ง <coughs> ซอมบี้ยืน ฮะ ตึ๊ด ตึ๊ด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  อ๋อนี่ไงซอมบี้ท่าเดิน แล้วนี่มึงเล่นอะไรของมึงวะ เออผมพูดคำหยาบอีกแล้ว ส่วนหมาป่าเหรอ ติดไว้แบบนี้แหละ นี่เท้ามัน หมู่บ้านเดี๋ยวผมค่อยแวะดีกว่านะ ซอมบี้มันเยอะ เออ แวะดี นี่แล้วผมก็จะมาอยู่ตรงกลางนี่ เฮ้ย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 ไอ้สัตว์ เอ้ย เกือบพูดคำหยาบแล้ว ตอนนี้ซอมบี้ตายหลายตัวมากเลยครับ ไอ้เพื่อน เอ็งทำอะไรอะ ชิบหาย ครับเมื่อกี้ผมพูดว่าคำหยาบใช่ไหมเมื่อกี้ผมพูดคำหยาบใช่ไหมธนาคาร ลูกพ่อ จงออกมา เอ้เหี้ยคาวบอย โอ้ค่อยอย่างชั่วหน่อยคืนฟ้าผ่า Easy รอให้มันเช้าก่อนดีกว่า หมาป่าผมจะตายอยู่แล้ว ผมไม่มีเพื่อนมาช่วยด้วย โอเอ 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 โอเค ตอนนี้เช้าแล้ว เอ้ยบังได้ บังได้ ไอ้เหี้ย สู้มันลูกพ่อ อย่าเพิ่งตาย โนตาย กล้าทำลูก แกกล้าทำกิฟบอยของข้าเลย กูดบอย กูดบอยลูกพ่อ กันกระสุน ตอนนี้ผมยังขยับได้อยู่ เดี๋ยวสักพักผมก็ขึ้นสวรรค์แล้วครับ ดูนะครับทุกคน เอ้วันนี้สบายดีนะครับทุกคน